All of the snow in this winterland used to look so pretty, now making me moody. In the deep woods, alone with my feels, spend too much time thinking. In the end, you won't be with me. Maybe I'm just getting it.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบัวนะคะ จากช่อง Bua Patiwarat ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบัวในวันจันทร์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ซึ่งเหลือเวลาเพียง 81 วันเท่านั้นนะคะ เราจะขึ้นปีใหม่แล้วค่ะทุกคน เพื่อนๆจำนะคะ แผนหรือเป้าหมายที่วางไว้ต้นปีหรือเปล่าคะว่าถึงไหนแล้วนะคะ ความฝันที่เราตั้งใจว่าปีนี้เราจะได้อะไร เราจะทำอะไร อะไรที่เราไม่เคยทำนะคะ เราตั้งใจจะทำประเมินผลนะคะ เป้าหมายของตัวเองปีนี้หรือยังว่าผ่านมาแล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่วันเนี่ยไปถึงไหนแล้ว พอใจหรือไม่พอใจ หรือว่ายังมีอะไรที่ยังไม่ทำนะคะบัวก็จะพาเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้มาตามความฝันมาตามเป้าหมายนะคะ ของตัวเองว่าสิ่งที่ตั้งใจไว้ในต้นปีนี้นะคะ มีอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ทำและก็ระยะเวลานะคะ 81 วันนะคะ ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าว้าว เหลือตั้ง 81 วัน บางคนบอกว่าอุ้ยตายแล้ว เหลือแค่ 81 วัน นั่นหมายความว่าความฝันของแต่ละคนนะคะ มีคุณค่า มีระยะเวลาไม่เหมือนกันค่ะทุกคน และบัวก็อยากให้ทุกคนนะคะ ให้คุณค่าและก็ใส่ใจในความฝันของตัวเอง ให้ใส่ใจในเป้าหมายของตัวเองค่ะ แล้วก็อย่าเอาเป้าหมายของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และก็อย่าไปดูถูกความฝันของคนอื่นค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้อยู่จุดนั้น เราจะไม่มีวันเข้าใจ แม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ วันหนึ่งที่เราพูดว่าสิ่งนั้นไม่สำคัญ แต่พอถึงจุดหนึ่งเราจะรู้ว่าสิ่งนั้นมันสำคัญมาก รวมทั้งนะคะ โอกาสในชีวิตของคนเราไม่เหมือนกัน และแต่จังหวะเวลาและชีวิตของแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกันจริงๆค่ะ ซึ่งบัวอยากบอกว่าโอกาสนะคะ ถ้าคุณให้โอกาสใครได้ คุณให้ความสุขใครได้ คุณรีบให้นะคะ เพราะวันที่คุณพร้อมที่อยากให้เขา อยากให้โอกาส อยากให้ความสุขกับเขา แต่เป็นวันที่เขาไม่ต้องการแล้ว โอกาสที่คุณให้เขา ความสุขที่คุณต้องการให้เขา มันก็เป็นเพียงอากาศที่ว่างเปล่า ไม่มีคุณค่าใดๆเลยนะคะ ซึ่งบัวรู้สึกว่ามันน่าเสียดายมาก และบัวก็เข้าใจความรู้สึกนั้นดีค่ะ วันที่บัวต้องการโอกาส บัวต้องการความสุข บัวต้องการบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญมากกับชีวิตของบัว ซึ่งการรอโอกาสและก็รอคอยความสุขจากคนอื่นนะคะ มันเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยค่ะทุกคน เพราะโอกาสนั้นนะคะ ความสุขนั้นมันขึ้นอยู่กับคนอื่น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะคะ จนวันหนึ่งนะคะ บัวตัดสินใจได้ว่าความสุขและโอกาสมันต้องขึ้นมาจากตัวของบัวเองนะคะ ตั้งแต่นั้นมานะคะ บัวก็ตัดสินใจว่า คนที่จะให้โอกาสและให้ความสุขกับตัวบัวเองก็คือตัวของบัวเองนะคะ หลังจากนั้นมาบัวก็ไม่เคยรอโอกาสและความสุขจากคนอื่นอีกเลย ซึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะบัวก็ยังจดจำได้นะคะ วันที่บัวนะคะ ตื่นขึ้นมาพร้อมที่จะรอฟังโอกาสเมื่อไหร่เขาจะให้โอกาสเมื่อไหร่ที่เขาจะให้ความสุข เมื่อไหร่ความฝันของเราจะสำเร็จนะคะ จากคำพูดหรือการยอมรับของคนอื่น จนวันหนึ่งนะคะ โอกาสและความสุขก็มาต่อหน้าบัว บัวคิดว่าวันที่บัวได้โอกาส วันที่บัวได้ความสุข วันที่บัวได้การยอมรับ จะเป็นวันที่บัวมีความสุขที่สุด ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าวันที่คนอื่นเอ่ยปากว่า เป็นวันที่ยอมรับ เป็นวันที่จะให้โอกาสบัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ บัวรู้สึกว่าทำไมทุกอย่างมันว่างเปล่า มันไม่มีความรู้สึกมีความสุขอย่างที่บัวตั้งใจไว้เลยนะคะ บัวเพิ่งตัดสินใจบอกตัวเองว่าความสุขและโอกาสมันอยู่กับตัวบัวเอง บัวจะเป็นคนให้โอกาสและให้ความสุขกับตัวเองนะคะ จนวันที่เขาให้โอกาสบัวมันสายไปซะแล้วนะคะ บัวรู้สึกอยากแชร์ประสบการณ์นี้นะคะ ว่าใครที่รอคอยความสุขรอคอยเป้าหมายอยู่จากคนอื่นนะคะ อย่าไปรอคอยความสุขหรือโอกาสหรือการยอมรับจากคนอื่นค่ะ ให้เรารักตัวเอง ให้เรายอมรับตัวเอง แล้วก็ให้โอกาสตัวเองเสมอนะคะ ถ้าเราผิดพลาดก็บอกตัวเองว่าผิดพลาดไปแล้วนะ คราวหน้าก็ให้กำลังใจตัวเองทำดีที่สุดนะคะ ให้โอกาสกับตัวเองที่จะกล้านะคะ ที่จะสู้ที่จะลองทำอะไรใหม่ ๆ ที่ตัวเองไม่เคยทำที่มีคนรอบข้างว่าเธอทำไม่ได้ เธอทำไม่ได้แน่นอน ให้โอกาสตัวเองค่ะ อย่าไปรอโอกาสให้คนรอบข้างว่าเธอทำได้ เธอเก่ง เธอโน่น เธอนี่นะคะ ตัวเราเองต่างหากนะคะ ที่จะยื่นโอกาสให้กับตัวเอง วันไหนที่เรากล้าตัดสินใจให้โอกาสกับตัวเองได้นะคะ วันนั้นคือวันที่เราจะมีความสุขได้ทุกวันด้วยตัวของเราเองค่ะ และก็ 81 วันที่เหลือของปีนี้นะคะ บุ๊กก็อยากให้เพื่อนๆถือว่าเป็นโอกาสที่ยังลังเลไม่กล้าตัดสินใจจะทำอะไร ที่ยังลังเลที่จะรอคอยความสุข และก็การยอมรับจากคนอื่น ยังมีเวลาค่ะ มาเริ่มต้นนะคะตัดสินใจให้ความรักกับตัวเองกอดตัวเอง ให้โอกาสตัวเอง กล้าและทำในสิ่งใหม่ ๆ มันผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ถ้าเราให้โอกาสตัวเองในการทำบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยทำนะคะ แล้วมันเกิดการผิดพลาดบัวถือว่านั่นคือประสบความสำเร็จค่ะ เพราะอย่างน้อยเราก็ได้กล้าทำและเราก็ได้ทำอย่างน้อยเราก็บอกว่าฉันเคยทำมาแล้ว การที่คนอื่นไม่ได้ให้โอกาส ไม่ให้การยอมรับ ไม่ได้ให้ความสุขกับเรา มันก็ยังไม่ร้ายแรงเท่าตัวเราเองนะคะ ไม่ได้ให้โอกาส ไม่ได้การยอมรับตัวเอง ไม่ได้ให้ความสุขให้กับตัวเองค่ะ เราเป็นเจ้าของชีวิตเรา จงให้โอกาสตัวเองและสู้ต่อไป อย่าปล่อยให้โอกาสของตัวเองกลายเป็นเพียงอากาศภายใน 81 วันนี้ บัวขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สู้ด้วยกันค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นความฝันรีบทำก่อนจะสิ้นปี อย่าปล่อยให้โอกาสเข้ามาในวันที่เป็นเหมือนอากาศที่ไม่มีความหมายอะไรเลยในชีวิต บัวขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนนะคะ แล้วมาพบกับบัวใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ จาก Bua Patiwarat